ให้กำลังใจอัจฉรา เรียกได้ว่าสำหรับอดีตนางเอกละคร เอ อัจฉรา ทองเทพ ที่ทรมานป่วยโรคภูมิแพ้ตัวเองมานานกว่า 17 ปี มะเร็งเม็ดเลือดขาว เบาหวานกำเริบ ตับบวม เป็นหนักถึงขั้นไตและหัวใจวายเฉียบพลัน ล่าสุดหายดีแล้วกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง โดยเจ้าตัวร่วมงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ รักได้ลงอกที่เมเจอร์รัชโยธิน พร้อมเปิดใจเล่าถึงความทรมาน โรครุมเร้าจนไม่อยากตื่น เฉียดความตายแต่กลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เพราะได้กำลังใจจากครอบครัว แฟนคลับ และคนรอบข้างกลับมาเข้มแข็งและได้บทเรียนชีวิต โดยไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ปลง ปล่อยวางมากขึ้น อยากจะขอบคุณทุกๆคน ยอมรับว่ากำลังใจจากทุกคนนั้นทำให้ตนแข็งแรงเร็วขึ้น ครอบครัว ลูก คือจุดสำคัญของเรา ที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง นอกไปจากทุกสิ่งที่เรามองข้ามว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ ก็คือจากแฟนคลับ เพราะมีแฟนคลับหลายท่านที่ไปสะเดาะเคราะห์ ไปทำพิธี เขียนชื่อและส่งมาในแชทเฟซบุ๊ก เนี่ยหนูไปไหว้หลวงปู่ หนูทำให้พี่นะ อัจฉรา ทองเทพ เห็นคลิปที่เขาทำพิธีก็ร้องไห้ ขอบคุณนะที่ยังมีคนที่เราไม่รู้จักแต่รักเราอยู่